สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้มาศูนย์ประชุมสิริกิติ์อีกแล้วนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ มา
โฮมโปร
เยี่ยมชมศูนย์ประชุมนะครับ วันนี้เป็นงานมาเข้างาน Home Pro Living Expo นะครับซึ่งเป็นงาน
อันนี้มันอีกงานหนึ่งใช่ปะ
โชว์ไม่ใช่โชว์อย่างเดียวขายด้วยนะครับ สินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าของ
มันคนละมัน งานคนละงาน
Home Pro ที่จริงจะไปหลายวันแล้วนะครับงานนี้ ตั้งแต่พร้อมกับงานสัปดาห์หนังสือนะแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปกันเลยวันนี้ มีโอกาสดีก็เอาคลิปมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
อืม
ครับ มาดูกันเลยครับสำหรับงานของตรงนี้เนี่ยมันก็จะ งานเป็น ต่อกันนะครับ น่าจะเป็นฮ7นะครับ เพราะว่างานศูนย์สัปดาห์หนังสือเนี่ยแห่งชาติเนี่ยน่าจะเป็นฮ5ฮ6ตรงนี้ก็จะทะลุมานะครับเป็นน่าจะเป็นฮ7ก็คือ อยู่ในงานเดียวกันนะครับ
โอเค
ซึ่ง ถูกอกถูกใจ แอดเลยนะครับ เพราะว่ากำลังดู ของเข้าบ้านอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ พวกแอร์พวก ถังน้ำ พร้อมกับ หลายๆอย่างนะครับ ก็มาเดินดูก่อนนะครับ ว่าจะ สั่งอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะ สั่งจองอะไรบ้างก็คงจะ ดูกันนะครับ สำหรับในงานก็เดินไม่ได้ทั่วเท่าไหร่นะครับ ก็เดิน เป็นบางล็อกเป็นบางช่วงบางตอนนะก็ไม่ได้ว่าเดินให้ทั่วๆ เพราะว่า คือของที่เราอยากดูเนี่ยเราก็จะไปเดินตรง นั้นนะครับ พวกครัวสำเร็จเนี่ยก็สนใจนะครับ แล้วก็จะมี ถังน้ำเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำพร้อมปั๊มน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็ ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีเจ้านี้ที่ ดูเมื่อสักครู่นะครับ ก็ คุยกันไว้แล้วล่ะนะครับ
ดูโซฟา
โอเคนะครับ อันนี้พวกโซฟาก็มีแต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะก็ไม่ค่อย ไม่ได้ให้เลือกกันมากมายเท่าไหร่นักนะครับ
ชิชะ
เขาก็คงแค่เอามาโชว์เฉยๆนะครับ
อันนี้ครัวเหรอ
ของ ค่อนข้างจะมีชื่อหน่อยนะครับ
อุ้ยไอเบเฟอร์นิเจอร์
SB นะครับตรงนี้
ชุดโปรดดูที่วิ่ง
ครับดูกันไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับ
อืม
ในส่วนของถังเก็บน้ำก็จะสนใจนะครับ ก็ สั่งจองไว้แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้วางเงินนะครับ ยังไม่ได้ชำระ นะครับ
อันนี้รวมมันนั่นด้วยเหรอ
เราจะไปชำระ หรือว่าซื้อกันตรงวันที่
มีปั๊มน้ำด้วย
23 นะครับวันสุดท้าย
มีปั๊มน้ำด้วยเหรอครับ
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะลด เพราะเขาลดเยอะแล้วนะครับ ครับดูกันต่อนะครับ คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเยอะมากนะครับก็คงดูกันไม่หมดนะครับเหมือนที่เคยเกริ่นไว้
แลก point กับบัตรกรุงศรีได้นะครับมีบัตรกรุงศรีด้วยไหมครับ
มีครับทำอะไรครับ
อ๋อตอนนี้เป็นในส่วนการแลก point อะครับ ลูกค้ามี You Choose ไหมครับแอป You Choose ของบัตรกรุงศรีอะครับ
มันอีกอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเอาบัตรมาให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวเช็คคะแนนให้ครับ
แล้วจะทำยังไงต้องเสียเงิน
ไม่ต้องเสียเงินครับก็คือตัดคะแนนลูกค้าครับแล้วก็ลูกค้าก็เอาของไปหรือว่าเป็นในส่วนของ
จริงไหม
gift voucher กลับบ้านได้เลยครับเอามาเป็นส่วนลดได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตอนนั้น200เอ้ย2,000แลกได้200ใช่ไหมครับ
อืม
อันเนี้ยเหมือนกับลูกค้าซื้อกระเป๋าไปราคา200เองของจริงด้วยนะครับ
ไอ้ แต่ยี่ห้อนี้มันดีนะอันนี้เท่าไหร่
ใช่ยี่ห้อเอลอันนี้เป็น Daniel อันนี้เป็นโปโลครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นวาเลนติโนก็ได้
นี่ก็1,800เหมือนกัน
ใช่ครับ1,800หมดเลยทั้งสี่ตัวเลยครับ
พี่ว่ามันเอาอะ
แลก point
นี่ก็ L
แล้วตอนนั้นจะเป็นในส่วนของมีช่องสำหรับไอ้นี่ด้วยนะ
ห้องผู้หญิง ห้องผู้หญิง
ผู้ชายก็สะพายได้ครับไม่จำเป็น เพราะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นหลากหลายอยู่แล้วครับเขาไม่มีการแยกเพศกันนะครับ
อันนี้กับอันนี้ไอ้พวก
ฮะ สวยทั้งสองอันเลยแต่ว่า
อืม
ถ้าเรียบหรูก็จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าแบบว่าประโยชน์ใช้สอยใส่ถือได้
ถ้าจะ สะพายอ่ะอันนี้น่าจะ อันนี้
นี่ก็สับ
ใช่อันนี้ถ้าแบบว่า ไปฟิตเนสใส่แบบเยอะๆไม่เยอะไปเที่ยวก็ได้ครับ เขาบอกว่าเขามีอะแต่ว่ามันติด อันนี้ของโปโลครับมีซับในด้านล่างแล้วก็มีรองซับด้านล่าง
อันนี้เท่าไหร่นะ
ถ้าแบบ 1,800เหมือนกันทั้งสี่ตัว
ไม่หมายถึงว่าของพี่20,000
ของมี2,000กว่าแต่สอง
อ๋อ 2,000ก็เหลือแค่ 200
ใช่ แลกได้อันเดียวครับ
อืม
ตัดไป1,800ด้านในจะเป็นแบบรูดนะครับ
นี่เนาะ อืม
เปิดดูได้
ที่อัพที่แรก ที่ฟุกเฉยๆเราเดินมาผ่านเลย <laughs> อ๋อ
อันนี้น่าจะโทษนำด้วยนะเนี่ย
แต่ดังนะ L
ใช่นี่ L ก็ได้
L จะดังกว่าเพื่อน
แต่ถ้า Daniel ก็จะเป็นตัวใหม่ครับเป็นของสหรัฐเหมือนกันใช่ครับ
นะ
ชอบแบบไหนชอบ L ไหมหรือว่าชอบ Daniel แต่ว่าตอนนั้นน่าจะจุได้น้อยแต่ถ้าบอกว่าชอบแบบสวยๆแบบ เก๋ๆอะไรเงี้ยตัวนู้นแนะนำแต่ถ้าแบบ
ครับแน่
ไม่เอาถ่ายอยู่ใช่ไหม
อืม
สรุปก็คือได้กระเป๋าเป้หนึ่งใบนะครับ มางานนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปล่านะครับได้ของ ก็จะเดินดู พวกแอร์นะครับแล้วก็อื่นๆอีก สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ จะต้องเดินทางกลับนะครับก็คือ ได้ของได้ดูงานได้สั่งของนะครับได้ตามที่ คือไม่ได้ตั้งใจนะพอดีผ่านมาเจองานก็เดินเข้ามาก็เลยต้องจำเป็นนะครับก็เลยต้องเสียเงิน สั่งของนะครับ ครับสำหรับคลิปงาน Home Pro Living Expo นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังว่าคงจะติดตามกันไปได้ เรื่อยๆนะครับ
โซฟานะที่ไปถึงก็ซื้อเมื่อกี้
สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยนะครับ
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ